สุขแค่สุเรศ
นี่เวีย ใจหลอบยังไงมันต้องโคลอยู่แล้วสลาบบางบอลเวียนี่
สุขแค่สำเร็จ สุขแค่สำเร็จ บักเพลงมาโยงนายกับไรเดโยนะเยี่ยงมา
เอา
เวียมันเจินเวียต้องตีนติ๊กหนูแม่นชื่อบางไรก็ท้อยเวียมันเจิน้
สวยโอ ย
โอ้ติดพี่รับ
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
กับเราบางทาเวียเวีย
นี่เป็น
บองปีบกับบองกะบาท
เป็นบทพิสูจน์ที่ว่าเราต้องพัฒนา
ไม่น่าจะได้กินง่ายครับ
เปลี่ยนทา
เบอร์บักคอย
เปลี่ยนบองนะบองเวียนบองวิเคราะห์เตราอ๋อ
เปลี่ยนรอบเรา
ติดรับมาในมือติดบอย
เจ็ดปีไปเออ
อยู่บ้านจันนิกนะครับวันนี้ ไม่ได้ออกหมายที่ไหน
เน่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 เขาเฮยเขาเองเลย
เบอร์ บักคอยบัวนารู้สึกไหนโอ้
เวียนเราไง
ยเบื่อเบื่อ
อุณหภูมิ ฉีดฉีดอนุเวียจับอนุวัน้
โอ ไป หลังเราดู
อันนี้ก็ขุดหาอะไรนี่
บึ้มแจกเหรียญ
โอ้ผม แมงจิโปแมงเอ้ย เจอาร์ครับ
แมงกุจีบ่
แมงเจอาร์
แมงกุจีไอ้ครับแมงกุจี อ่ะพร้อม อุ้ยได้แล้ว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 
นี่แหละสมบูรณ์แบบ
สิบครั้ง ดอบ
ผ่านแล้วครับรอบที่สองผ่านแล้ว
นะ
ฮะ
ดอบ
เดี๋ยวยังได้
อุ้ยนี่นะครับ
ยังมายังมาเจริญมือกองเอ้ยเอาดาวเลยนะพี่น้อง
ทีมงาน
นาทีเหรอ
ฮะโอ้
โจล
อามโยเทียมมั้งอาม
มือโปรนะฮะ
<laughs> ผ่านผ่านผ่าน
พุ่มกับพุ่มกับ
เมนูที่สองครับ ทำอะไรครับวันนี้
อบหนูนะครับอบอีหนูนะครับ
อีหนูอบปิ๊บ
อีหนูอบปิ๊บนะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณพี่ชายนะครับมาจากร้านไอ
โตโต้ฟาร์มโตโต้ฟาร์ม
โตโต้ฟาร์มครับ เอามาให้ย่างเอามาให้อบวันนี้นะครับ
อ่ะ คิดว่าจะสุกได้กินไหม
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าพี่ชายแกเคยอบแล้วแต่แต่แต่เรามาลองดูเมนูนี้
อีก อีก อีกสามสิบอยู่ไหน
อีกสามสิบอยู่กับด้วงครับ แต่ตัวใหญ่ดีครับน่าจะมัน
ไม่มันครับ
ไม่มัน
เลี่ยนเลย
ไม่มัน อ่ะเดี๋ยวให้น้อง
โอเคติดตามกันนะครับผมว่าจะสุกได้กินหรือเปล่า
นะครับ ไปลุ้นกัน
ไม่มันเท่าไรจะเลี่ยน
เอกลานเลยน้อง มาลุ้นกันนะครับ จะมูริจา
อ่ะ จับประกัดประกัดประกัดไหลดาวเรือตัวความเลย
เออ โอ้ที่มาแล้วตึ้งนี่ไหม
สมอตุก
ខ្ញុំរកនេះខោសិនខ្ញុំបើ
จะได้กินไหมครับวันนี้ เติมฟางไปหลายรอบแล้ว
รอบนี้หมดเลยเอ็กซ์ตร้ากี่ปรับตนอมดองนะ เอ็กซ์ตร้ากี่
อู้มาทีไว้ เดี๋ยวมันทอนนะกระเม็ดนะ
น้องอังยังหน้า
เล็ดเฮ้ยเหมือนใจดิ เชฟเซมนี่
เดี๋ยวมันทิ้งอ่ะโอ้อย่างนี้อร่อยอร่อย
น้องอังยังหน้าวัน
ฮะ
เนี่ยนี่น้องอัง
เชฟทำไมต้องเคลียร์เชฟ ทำไมต้องเคลียร์
ให้ร้อน เด้อ
อ่ะ เฮ้ยหนึ่งสองสาม ยังไม่สุกครับ อีกนานครับอีกนานครับเอาไหมเอาไหม
เอาติดเหรอ
โทษค่ะ
ดังๆสุดเสียงเลยแล้ว ตัวแม่
เชือกละ
เยอะครับครับ
ถ้าบ่รู้ตัวแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจ
อะไร
น้อง
รถ
ที่เคยสัญญา
โอ้ยติดมีด
พี่จ๋า
หมดเลย เดี๋ยวมือเลยไหมเดี๋ยวเลยเดี๋ยวมือเดี๋ยว
นัดไว้แล้ว
ไปนะเรื่อง
มา
ได้
ได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หกนก
มือเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนว่า
ปีเลย
ลุ้นกันต่อรอบที่สองนะครับ จะสุกหรือเปล่า มั่นใจไหมเชฟ
มันใจ
มั่นใจว่าไม่สุก
ไม่ไม่สุก นะ
เอาเอายัง อืมอืมอืม โอ้ยสุกครับรอบนี้สุกครับ
เออพอดี
ผ่านครับอู้ขมาวงิดอะไร ดำพิษปี
พอดีเลย
<laughs> อุ้ยหนังกรอบโอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา เอาให้ทีมงานชิมครับผม เป็นไงเป็นไงผ่านไหม
พอดียังมั้ง
<laughs>
เมียนเอาตังตรุงเล้าเหรอ
เอาแล้ว
เอาตังทอเล้าให้เหรอ
เอาแล้วครับผมทีมงานติดใจครับ ได้ไปจับเพิ่มแน่ครับแบบนี้
ไม่เหลือครับเดี๋ยวชิมให้ดูครับ
โอ้
ชิมให้ โอ้
ไหนบอกว่าจะย่างเลยสิมันโทรมาทวง
เหนียว
อืมผ่านผ่าน
ไปไหน เรา